ดีค่ะทุกคนมาทำ ตำถั่วค่ะ อันนี้เป็นพริกกับกระเทียมค่ะตำให้เข้ากันค่ะ ตำให้ละ พอหยาบๆ ต้องระวังพริกเข้าตานะทุกคน ใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ ตำพอหยาบๆค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ แล้วก็ ใส่ผงนัวลงไปค่ะทุกคน ค่ะ ไปค่ะทุกคน ใส่มะเขือเทศกับ มะเขือเปราะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ช้อนหนึ่งค่ะทุกคน ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตำให้เข้ากันเลยค่ะ ชิมรสชาติก่อนค่ะทุกคน โอเคแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนตำถั่วของเรา ตักใส่จานเลยค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะทุกคน แซ่บๆ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตำถั่วฝักยาว อันนี้ไข่เค็มแล้วก็ผักสลัดค่ะทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ แซ่บๆเลยค่ะทุกคน สีสันน่ากินมาก มาทานด้วยกันค่ะทุกคน แซ่บๆค่ะ